วิธีแกะฝาหลัง ยี่ห้อ โพโค่ ดูกันครับผมเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่าน รุ่นอะไรก็ไม่ค่อยคุ้นตา เพราะว่าเป็นยี่ห้อใหม่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ ที่หนึ่ง number ยาวอยู่เหมือนกัน แกะฝาหลัง รุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาประเทศไทยยังไม่นาน เอาถาดใส่ซิมออกก่อนครับผม ใช้ประสบการณ์เอา นี่ ดูแล้วก็ครอบไว้เฉยๆครับผม จุดระมัดระวังเน้นย้ำตรงนี้ สายแพร แกะออกมาดึงพรวดพลาดระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือขาด เราก็เริ่มหาจุดจากตรงนี้นี่ เอาตอกถาดใส่ซิมกดครอบไว้เฉยๆครับครอบไว้เฉยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ย ใช้เล็บอันแข็งแกร่งของท่านเล็บไม่ดีก็ต้องนี่ เล็บไม่แข็งแรงก็ต้องมีตัวช่วยครอบไว้เฉยๆครับ ยังไม่เคยแกะก็จะใหม่ แกะยากนิดนึง แน่นหนาถาวรพอสมควรนะนะ ครับครอบไว้เฉยๆนะครับผมไม่ต้องกังวลใจ แต่อย่าดันแรง ดันแรงก็เดี๋ยวสายแพร ที่ติดกับฝาหลังจะขาด ครับครอบไว้ ปึ๊บงัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน แล้วเราก็ นี่ ดึงพรวดออกมาเดี๋ยวสายแพรตรงนี้จะขาดเห็นไหม สายแพรสแกนลายนิ้วมือนี้ ก็นี่ปึ๊บอันนี้ลูกค้าเปิดไม่ติดมา ก็จะทำการแกะ แกะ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 ดูซิ วัดไฟดูก่อน เอ็ม ไอ ซี ดี เป็นบริษัทลูกของ Resmi เครือข่าย เดี๋ยวผมค่อย เอาวิธีแกะฝาหลังก่อนแล้วกันครับแกะมาได้ก็ถอดได้หมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผม ปิดให้ดูก่อน ปิดก็ปุ๊บใส่เข้าไปอย่างนี้รับนี่ ไปแบบนี้ กดคอไปเฉยๆนี่ แกะก็เหมือนเดิมปุ๊บ ดื้อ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 มันจะ ทำมันค่อนข้างจะเนียนตา ไม่มีมาขอได้นะครับที่ร้านแบบนี้เยอะแยะ <laughs> นี่ใส่กันแบบนี้ โอเคนะครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับ ท่านบ้าง เล็กๆน้อยๆ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ปรับปรุงแก้ไขต่อไปเอาแค่วิธีแกะฝาหลังก่อนเผื่อเครื่องท่านตกน้ำตกอะไรจะได้แก้ไขได้